ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาไลฟ์สดใน การ training UNION KORAT นะครับก่อนแมตช์สำคัญคือพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ครับก็ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันนะครับพอดี ผมก็งานเยอะแล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยสบายนะครับเป็นไข้เป็นหวัดกันช่วงนี้ฝนตกเยอะก็ ดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ได้สตาฟโค้ชคุณท่านใหม่มานะครับอาจารย์ยานะครับจากโรงเรียนกีฬา นะครับก็มาช่วย train หลายๆอย่างนะครับ ครับ ก็ขอบคุณทางอาจารย์ยาเป็นอย่างสูงนะครับที่มาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆเพื่อทีมของคนโคราชเรานะครับครับผม ครับ ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์สดนานหลายวันนะครับต้องขออภัยจริงๆด้วยครับ วันนี้ก็เป็นการ ฝึกซ้อมนะครับ ก่อนแมตช์ใหญ่คือพรุ่งนี้นะครับเป็นแมตช์ที่ทุกๆคนนี่อยากเจอนะครับอยาก โชว์ความสามารถกันนะครับ ครับ วันนี้ก็จะเล่นกันแบบซ้อมกันแบบ สบายๆนะครับ ก็เป็นช่วงนี้ฝนตกกันเยอะนะครับ ก็ฝากแฟนบอลนะครับช่วยดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะครับเป็นไข้เป็นหวัดกันเยอะๆขนาดผมก็ยังมีการเป็นหวัดเป็นไข้นะครับ ครับ ผมกับเรื่องของการทำงานด้วยก็ ดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะครับ สำหรับ แมตช์อุ่นเครื่อง กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมชุด U19 ปีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่ ระบบโครงสร้างต่างๆดีมากๆนะครับมีระบบ Academy ที่สอดรับกับทีมนะครับแล้วก็มีเด็กในสังกัดของ Academy บุรีรัมย์เนี่ยจอกขึ้นชุดใหญ่หลายตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เรามีโอกาสได้ไปอุ่นเครื่องก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ของทาง UNKR นะครับทาง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ที่ให้เราไป เสริมสร้างประสบการณ์นะครับ วันที่ ที่ผ่านมาเลยวันที่30กันยายนนะครับเสียดายนะครับรายการช้าง FA ครับเรา ไม่ได้ส่งเข้าร่วมการแข่งขันเพราะว่าเรื่องเอกสารของทางสมาคมนะครับไม่เรียบร้อยนะครับตอน ที่เราเริ่มก่อตั้งสโมสรนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะ ส่งได้นะครับแต่ปีหน้านะครับปีหน้าเนี่ย เราส่งได้ 100% แล้วครับส่งแทบจะทุกรายการนะครับก็ฝากแฟนคลับทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมของเราด้วยครับทีมของคนโคราชนะครับทีมที่เกิดจาก คนโคราชช่วยกันระดมทุนนะครับ โดยวิธีการซื้อหุ้นนะครับ ก็ ล่าสุดเนี่ยพี่ปานะครับพี่ปาสปอนเซอร์ของเรานี่ครับก็ร่วมเป็นเจ้าของสโมสรของเราด้วยนะครับขอบคุณพี่ปาเป็นอย่างสูงนะครับที่เล็งเห็นถึงความตั้งใจของเราแล้วก็ถึงแนวทางในการทำทีมของเรานะครับ ขอบคุณพี่ปาอย่างสูงนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีไลฟ์สดนะครับ สำหรับท่านที่แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมเชียร์กับเรานะก็สามารถชมไลฟ์สดจากทางเพจได้นะครับเราก็จะมีไลฟ์สด ให้ชมกันนะครับในวันพรุ่งนี้ <coughs> พรุ่งนี้ในเวลา 16 นาฬิกานะที่สนาม ซ้อมภายในสนามช้างอารีนานะครับสำหรับแฟนคลับที่อยู่ในละแวก บุรีรัมย์นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับมาเป็นกำลังใจให้ทีมหนึ่งของคนโคราชเรานะครับเป็นทีมที่เกิดจากความตั้งใจของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องการสร้างทีมฟุตบอลที่เป็นของคนโคราชอย่างแท้จริงนะครับ โมเดลแบบนี้มันยังไม่มีใครสร้างขึ้นมานะครับ แต่เราได้ทำมันขึ้นมาแล้วนะครับ ครับ วันนี้ก็จะเป็นการซ้อมแบบเบาๆนะครับ เรียกความฟิตเรียกสร้างความเข้าใจ นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีแมตช์ใหญ่จริงๆน่าจะเป็นแมตช์ใหญ่สำหรับเราจริงๆนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด U19 เนี่ย ผมก็ว่าระดับ19ปีจ่อขึ้นชุดใหญ่หลายคนนะครับฉะนั้นคุณภาพของผู้เล่นของระบบทีมโครงสร้างต่างๆเนี่ย สูงนะครับครับ ฉะนั้นเป็นเรื่องดีของเรานะครับที่ได้มีโอกาสได้ทดสอบฝีเท้ากับทีมระดับนี้นะครับ ครับสวัสดีลูก สำหรับท่านที่สนใจเรื่องของหุ้นนะครับก็ยังสามารถที่จะ ซื้อหุ้นได้นะครับตอนนี้มีระยะเวลาอยู่ประมาณนี้เดือนอะไรตุลาพฤศจิกาธันวามกราเหลือประมาณ4เดือนนะครับ4เดือนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นจบปีแรกนะครับ ก็จะเข้าปีที่2ซึ่งปีแรกเนี่ย ผู้รับผลประโยชน์ผู้ถือหุ้นเนี่ยจะได้ผลประโยชน์นี่ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนปีที่2เราจะมีการ ปรับเรื่องของผลประโยชน์นะครับเรื่องของเงินปันผลต่างๆนะครับอาจจะได้ ไม่เท่ากับทาง ผู้ที่ซื้อหุ้นในปีแรกนะครับผมว่าผมต้องให้เกียรติกับทางผู้ถือหุ้น ในปีแรกนะครับ ครับซื้อถือว่าเป็นการร่วมแนวทางร่วมเจตนารมณ์ร่วม อุดมการณ์ด้วยกันนะครับปีแรกตอนนี้ก็เกือบร้อยคนนะครับ หุ้นก็ประมาณ1,000 กว่าหุ้นได้ นะครับ เพราะการสร้างทีมฟุตบอลเนี่ยมันใช้งบประมาณสูงนะครับแล้วก็ใช้ของวิธีการจัดการ นะครับ อันนี้เราเริ่มต้นมาแล้วนะครับเริ่มต้นในแนวทางที่ดี นะครับใช้ระบบโครงสร้างของผู้ถือหุ้น นะให้แฟนบอลทุกคนมีส่วนเป็นเจ้าของหุ้นนะครับ ครับฉะนั้นเมื่อแฟนบอลเป็นผู้ถือหุ้นเขาจะรู้นะครับว่า คนดูบอลแฟนบอลต้องการอะไร ครับฉะนั้นสิ่งนี้ที่เราอยาก จะสร้างเป็นบรรทัดฐานใหม่นะครับ เป็นบรรทัดฐานใหม่ของวงการฟุตบอลในบ้านเรานะครับ ฤดูกาลหน้านะครับมันมีหลายภาคส่วนด้วยกันที่ทางสโมสรที่จะเข้าไปดำเนินการ ต่อแขนต่อขาของสโมสรแล้วก็สร้างโครงสร้างทั้งหมด ให้มันเป็นโครงสร้างมาตรฐานแต่คงต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างพอสมควรนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็ แรงใจจาก ชาวโคราชนะครับ ก็อยากให้กำลังใจนะครับอุดหนุนกันไม่ว่าจะเรื่องสินค้าของสโมสรนะครับ ครับ สินค้าสโมสรตอนนี้ก็ เสื้อแข่งเราตอนนี้ขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับของวาลิกนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนเรานะครับ ก็พยายามเร่งผลิตนะครับสำหรับ pre-order มาแล้วก็เดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะครับ เดือนนี้น่าจะมาครับ คุยกับทางผู้ใหญ่ทางวาลิกต้องขอบคุณจริงๆนะครับคุยคุณ วาลิกที่เล็งเห็น ความสำคัญของทีม อเมเจอร์ลีกอย่างเรานะครับให้เราได้มาอุ่นเครื่อง ให้เราได้มา เป็นสปอนเซอร์เราในการที่จะสนับสนุนเรานะครับ เพราะแบรนด์วาลิกเนี่ยเป็นแบรนด์ตอนนี้ถือว่าได้ว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ คุณภาพมาตรฐานนี่สูงมากๆนะครับสินค้านี่ ราคาไม่แพง มากนะครับ จับต้องได้แล้วก็คุณภาพจริงๆนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ร่วมสนับสนุนสโมสรเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาลิกบอลสปอร์ตสตาร์เวลโดยดร.บุญมาอิ่มวิเศษนะครับ สินค้าครัวเรือนหรือ บ้านจัดสรรนะครับของดร.บุญมาเนี่ย โอ้โหมีคุณภาพสูงมากนะครับ The Light Design นะครับ โดยพี่ตู่นะครับรับออกแบบ ไวนิลอิงเจ็ตนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นสปอนเซอร์เราแหนมมยุรินนะครับแหนมอร่อยมากๆนะครับโดยซอมิกกี้เฮียป่องนะครับ น้ำดื่มดวงใจนะครับนี่โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับสนับสนุนน้ำดื่มเราตลอดทั้งฤดูกาลนะครับ พรุ่งนี้เราก็ไปอุ่นเครื่องที่บุรีรัมย์ก็สนับสนุนน้ำดื่มมาอีกนะครับพร้อมทั้งเป็นเจ้าของสโมสรนะครับด้วยการซื้อหุ้นนะครับขอบคุณพี่ปานะครับน้ำดื่มดีคุณภาพแล้วก็เป็นน้ำดื่มที่ร่วมโครงการร้านค้าสโมสร UNION KORAT นะครับ เอาสินค้าราคาคุณภาพดีราคาถูกเอามาจำหน่ายให้กับแฟนบอลแล้วก็ผู้ถือหุ้นทุกท่านนะครับ ครับ โรงสีเลิศดำรงสิริโดยพี่เข่งวสันต์นะครับก็ เป็นผู้สนับสนุนหลักของเราก็ว่าได้นะครับก็ยังเอาสินค้าข้าวสารนะครับมาร่วมโครงการกับร้านค้า สโมสร UNION KORAT ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่เก่งมากๆนะครับ สนใจข้าวสารคุณภาพดีราคาถูกก็ติดต่อพี่เข่งได้ครับ หรือ ซื้อที่ร้านค้าสโมสร UNION KORAT ได้ครับ อยู่ที่ทำการสโมสรนะครับ ข้างสระน้ำ ครับสวัสดีครับสระน้ำหนองสโหนนะครับหรืออีกที่หนึ่งก็เป็นร้านแหนมเนืองลุงเหลิมนะครับ ข้างวัดป่าสารวันก็ไปอุดหนุนสินค้าสโมสรกันได้นะครับตอนนี้ก็ยัง มี2ตัวก็ส่งไม่หวาดไม่ไหวเหมือนกันนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ ซื้อน้ำของเราแล้วก็ซื้อข้าวของเราด้วยนะครับ สินค้าตัวอื่นก็ยังทยอยเข้ามาแต่ กำลังดูว่าสินค้าไหนที่มันคุณภาพดีราคาถูกก็จะเอามาจำหน่าย นะครับ ขอบคุณไพรัตการ์เด้นนะครับ รับจำหน่ายน้ำไม้มงคลโดยเสียเชษนะครับ ไพรัตการ์เด้นเบนซ์โคราชนะครับ รับซ่อม รถยุโรปนะครับ ทวีผล59นะครับ ถนนมิตรภาพโดย เฮียแก้วนะครับนี่เป็นผู้ใหญ่ที่โอ้โห สนับสนุนเราด้วยดีมาตลอดด้วยครับขอบคุณเฮียแก้วมากๆนะครับ ครับ อีสาน108โดยพี่ม่อนนะครับร้านอาหารอยู่ตรงแยกชาติชายอร่อยครับผมไปทานประจำนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ อีสานนี่ โดยเฉพาะ เสือร้องไห้นี่ครับโอ้ยแซ่บจริงๆครับ เอสคาสติกเกอร์โดยพี่โจ้นะครับนี่รับตัดสติกเกอร์ติดรถแล้วก็สติกเกอร์ทุกรูปแบบนะครับอยู่ที่หนองตะคงนะครับโอ้ สินค้าคุณภาพงานคุณภาพจริงๆนะครับแล้วราคาไม่แพงมากๆพูดคุยกันได้นะครับพี่โจ้ครับ ติดต่อพี่โจ้ได้เลยนะครับเบอร์โทรมีนะครับผมลงไว้ในโพสต์ทุกเกือบทุกโพสต์นะครับครับ ตลาดเซฟวันนะครับนี่ก็เป็นแหล่งรวมของกินของใช้ราคาถูกนะครับตลาดเซฟวัน ให้สถานที่เราในการ เปิดตัวสโมสรนะครับ สเต็กจิ้มแจ่วโดยเฮียขาวนะครับ ครับนี่ก็เป็นผู้ใหญ่น่ารักมากท่านหนึ่งนะครับ แอคชั่นชูดครับเนี่ยครับสนามหญ้าเทียมแอคชั่นชูดเนี่ยให้เรามาซ้อมแทบจะทุกวันนะช่วงนี้ฝนตกนะครับไม่ได้ลงทีมสนามใหญ่เลยครับ ครับ พูนสุขนะครับรับถ่ายภาพ พูนสุขนะครับ ห้องภาพพูนสุขนะครับ สีแสนสุขทัวร์นะครับ ทัวร์ทั่วไทยครับราคาถูกรถทัวร์รถจัดนำเที่ยวนะครับ ราคาไม่แพงนะครับติดต่อได้นะครับคุณภาพดีไปลองมาแล้วนะครับที่ขอนแก่นนะครับโอ้ นั่งสบายมากๆ สำหรับรายการ Amateur League นะครับที่เราจะลงแข่ง สำหรับปีนี้นะครับคาดว่าจะไม่มีการแข่งขันนะครับ ด้วยเรื่องสภาวะของโควิดนะครับ ก็จะเลื่อนไปน่าจะเป็นปีหน้าเลยนะครับช่วงนี้เราก็ต้อง ซ้อม ทำความเข้าใจ เกมทำความใจระบบแล้วก็ ตัวผู้เล่นนะครับก็ยัง ต้องเรียกความฟิตหลายๆอย่าง นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่เราคัดมานะครับคัดมาแล้วก็เป็นเด็ก ในราชภัฏ เทคโน ราชภัฏ วงชวลิตก็เด็กโคราชบ้านเรานะครับที่ ต้องการโอกาสแล้วก็ต้องการเวทีในการแสดงความสามารถนะครับ สโมสรเราเพิ่งก่อตั้งฉะนั้นมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เรายังต้องทำนะครับ ต้องสร้าง นะครับ ฉะนั้นมัน เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากสำหรับพวกเรานะครับในการสร้างทีมฟุตบอลที่เราอยากทำจริงๆนะครับตอนนี้เดินทางมาได้ 7-8 เดือน ผมถือว่าเรา ก้าวข้ามก้าวแรกมาได้ไกลพอสมควรนะครับ แต่มันยังมีหลายก้าวมากๆนะครับที่เรายังต้องก้าวต่อไปนะครับ โครงการ สโมสรนี้ตั้งเป้าไว้ประมาณ10 ปีนะครับ10 ปีนี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึง โครงสร้างสโมสรพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยต้องพร้อมที่จะก้าวเดิน ต่อไปในระดับประเทศหรือระดับโลกนะครับ ฉะนั้นเป็นเรื่องที่ ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความอดทนแล้วก็ความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงแล้วก็ช่วยต้องใช้พลังจาก พ่อแม่พี่น้องทุกคนจริงๆนะครับตอนนี้เราวางพื้นฐานไว้แล้วนะครับเรื่องของโครงสร้างเบื้องต้น นะครับโดยเราให้ผู้ถือหุ้นหลักเนี่ยก็คือแฟนบอลทุกคนนะครับ ในอนาคตเราก็จะปรับโครงสร้างของเรื่องของบริษัทนะครับ ให้เข้าระบบสากลมากยิ่งขึ้นนะฉะนั้นตอนนี้ยังมีโอกาสนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวโคราชนะครับ ยังสามารถที่จะซื้อหุ้นได้นะครับในอนาคต ตอนนี้500ในอนาคตอาจจะไม่ใช่500นะครับ ฉะนั้น เป็นโอกาสอันดีมากๆนะครับ เป็นโอกาสอันดีที่ ได้เป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลนะครับมันไม่ใช่ คือมันในเมืองไทยมันไม่มีระบบโครงสร้างแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของนายทุนที่มี งบประมาณลงมาทำ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของนักการเมืองนะครับ ซึ่งในเมืองไทยก็จะมี2กลุ่มใหญ่ แต่สิ่งหนึ่งคือ เมื่อเราจ่ายเงินไปแล้วนะ ต้องเข้าใจในคนลงทุนเรื่องของฟุตบอลด้วยนะครับบางทีลงอยู่คนเดียวนะครับ ปีละ5 ล้าน10 ล้านทุกๆปีเนี่ย มันก็เหนื่อยพอสมควรนะครับแต่ของเรานี่ใช้ระบบของ ทุกคนแชร์กันนะครับ คนจำนวนมากลงขันกันกับคนหนึ่งคนลงเงินหนึ่ง จำนวนมากเนี่ยครับฉะนั้นความเสี่ยงความยั่งยืนเนี่ยมันจะมีค่อนข้างยากนะครับ ครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับพี่น้องครับ สำหรับท่านที่สนใจก็อยากถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ inbox มาที่เพจสโมสรได้หรือ inbox ที่เพจของผมก็ได้นะครับ Kob Skinhead นะครับ ครับหรืออยากให้ผมไปอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมก็ยินดีครับ ครับ พี่น้องโคราชที่อยู่ต่างถิ่นนี้ก็มีเยอะนะครับที่มาซื้อหุ้นเรานะครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับก็ดีใจแทน พี่น้องเราไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะมันเริ่มมาจากจุดเริ่มต้นจากแนวความคิด นะครับแล้วก็ เราเริ่มค่อยๆสร้างขึ้นมานะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ ที่เป็นที่รู้จักคนในคนโคราชเป็นนักธุรกิจ ผู้ใหญ่ประกอบธุรกิจในโคราชหลายๆท่านนะครับ ผมเข้าไปคุยโมเดลแบบนี้แนวคิดแบบนี้ท่านก็สนับสนุนในเรื่องของการ ซื้อหุ้นมานะครับ โอ้โหมันเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์นะครับพี่น้องครับ เมื่อเรามีก้าวแรกมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะก้าวต่อไปนะครับแต่ก้าวที่สโมสรเดินต่อไปเนี่ยมันจะต้องมีแฟนบอลหรือคนโคราชเนี่ย เดินไปด้วยกันนะครับ เราก็จะไปด้วยกันเพราะสโมสรทุก จะไม่สามารถเดินได้คนเดียวเลยนะครับถ้าไม่มีแฟนบอลส่วนแฟนบอลก็ไม่สามารถ ไปได้คนเดียวถ้าไม่มีสโมสรฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ เกื้อกูลกันนะครับมีสองขาเกื้อกูลกันนะครับ วันนี้ก็เป็นการ ฝึกซ้อมนะครับ ซ้อมสบายๆนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปเจอแมตช์พรุ่งนี้นะครับที่บุรีรัมย์ เป็นแมตช์ที่เราต้องเจอกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด U19 นะครับ ระบบโครงสร้างของบุรีรัมย์นี่ โอ้โหมันถือว่าเป็นระดับ ผมมองว่าระดับเอเชียแล้วนะครับ ด้วยคนที่ลงมาทำทีมฟุตบอลเนี่ย ด้วยใจรักแล้วก็เข้าใจในปรัชญาของการทำทีมฟุตบอลนะครับ เนวินชิดชอบนี้ ต้องยอมรับว่า ท่านมีวิสัยทัศน์เรื่องของการทำทีมฟุตบอลเป็นอย่างสูงนะครับ จากทีม ที่ แทบจะมองไม่เห็น อะไรนะสร้างเป็นรูปเป็นร่างจนกระทั่งมีปัจจัยในการทำทีมฟุตบอลที่เข้มแข็งนะครับ นี่ครับจุดดีของทางบุรีรัมย์เราก็จะเอาจุดดีของแต่ละสโมสรนะมาปรับใช้ อย่างโมเดล Academy ที่ขึ้นชื่อที่สุดนะครับก็น่าจะเป็น ชลบุรี ที่สร้างนักเตะ เยาวชนขึ้นมาประดับวงการฟุตบอลบ้านเรานี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเมืองทอง ยูไนเต็ด เชียงรายยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมที่สร้าง เยาวชน Academy ขึ้นมาจากเยาวชน Academy ของตัวเองนะครับ แล้วเป็นการต่อยอดที่ได้ประโยชน์ ทั้งเด็กและทั้งตัวสโมสรนะครับอย่างเด็กก็ได้มีเวทีเล่น ต่อความฝันของตัวเองในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพส่วนสโมสรก็ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ไม่ต้องซื้อนักเตะในราคาที่แพงหูฉี่นะครับ เด็กปั้นของตัวเอง สามารถเอาไปขายต่อได้ในราคาที่โอ้โหสร้างกำไรเข้าสโมสรได้เยอะ มากมายมหาศาลนะครับ FC อาจารย์กล้วยครับ ครับ <laughs> สำหรับแฟนคลับที่ จะชมนะครับพรุ่งนี้เราจะมีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดที่ทาง เพจสโมสรก็ฝากติดตาม กันได้นะครับครับ โอ้ ครับเดี๋ยวขออนุญาตจบการไลฟ์สดในการฝึกซ้อมวันนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับ มีแมตช์อุ่นเครื่องกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ที่สนาม ฝึกซ้อมภายในช้างอารีนานะครับเวลา 16 นาฬิกาครับหรือ 4 โมงเย็นนะครับสำหรับแฟนคลับท่านใดที่ไม่ได้มีโอกาสเดินทางไป ชมในการอุ่นเครื่องที่สนามบุรีรัมย์นะครับ ก็ ชมไลฟ์สดของเราได้นะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามรับชมเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจเราตลอดมานะครับก็ฝากผลงานของทีม UNKORAT ด้วยนะครับครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ